สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกับFarmerBoyอีกแล้วครับ วิดีโอนี้พามาเก็บฝรั่งครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับ ตอนนี้FarmerBoyก็อยู่ที่สวนฝรั่ง วิดีโอก่อนหน้านี้เพิ่งตัดแต่งยอดไปครับ นี่ พอตัดแต่งเสร็จแล้วเขาก็ออกลูกมาแทบจะทุกยอดเลย มีร่วงบ้างครับ เป็นปกติ ถ้าติดหมดนี้ไม่ไหวครับ ต้นเขายังเล็กอยู่ จะหนักเกินไปเดี๋ยวกิ่งจะหักครับ อันนี้เป็นฝรั่งหงเปาสือนะครับ กับกิมจู อย่างละ 20 ต้นครับ เดี๋ยว FarmerBoy <coughs> อยากได้วิตามินซีช่วงนี้ อากาศไม่ดีครับ อากาศเปลี่ยน เมืองเลยเริ่มอากาศเย็นๆแล้วครับ ตอนเช้าหมอกเยอะ นี่ ว้าว นี่น่าจะ ไปดูก่อนดูก่อน เห็นไหมครับ แค่ลูกเดียว กิ่งจะฉีกอยู่แล้ว อันนี้เป็นกิมจูครับ เดี๋ยวFarmerBoyพาเดินดูก่อน อุปกรณ์ที่พามาก็นี่แหละครับ <laughs> เป็นกรรไกรตัดกิ่งกับไอภาชนะใส่เนี่ยแหละครับ ที่เอากรรไกรตัดกิ่งมาเพื่อที่จะให้มันง่ายครับ อันนี้ก็ยังไม่โตเลย เพื่อที่จะให้มันเวลาเราเด็ดส่วนมากกิ่งมันจะฉีกอะครับ ก็เลยใช้กรรไกรตัดกิ่งดีกว่า โอ้ยังเล็กอยู่ เดี๋ยวเล็งไว้ก่อนลูกนี้แหละ โตแล้ว แล้วก็สีเขาผิวเขาเปลี่ยนละ ตรงนี้ยังเล็กอยู่ พวกฟักแฟงอะไร ยายแกก็ไม่มาเก็บเอา ลูกนี้ล่ะ โอ้ยยังดูแล้วยังไม่น่าจะแก่ ข้อเสีย นี่พอดีเลย ข้อเสียของการไม่ห่อจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ก็ห่อนะครับ แต่กระดาษเขาเลื่อนหนีไม่ปิด คราวนี้ยังไงเหรอ มันก็โดนแสงแดดครับ นี่แสงแดดมาเต็มๆเลย นี่ ตรงทิศตะวันออกมานี่เลย แล้วเขาก็โดนแดดเต็มๆครับ ปกติกระดาษมันควรจะมาปิดไว้ แต่เดี๋ยวคราวหน้าFarmerBoyจะใช้ถุงห่อรุ่นอื่น รุ่นนี้มันแบบสำเร็จรูป ถุงแล้วก็กระดาษมาด้วยกัน แต่พอดีว่าเนี่ยครับกระดาษมันไม่ได้ห่อลูกเขาไว้ เดี๋ยว FarmerBoy จะจัดการไปเลยแล้วกันลูกเนี้ย เพราะว่าเก็บไว้ก็ เดี๋ยวสีเขาก็ ไหม้ไปเปล่าๆให้ลูกเนี้ย เขาโตดีกว่า เพราะว่ากิ่งมันเล็กนิดเดียวเองครับ เอาเข้าพอดีเป๊ะเลย นี่ เหลือไว้ลูกเนี้ยน่าจะสีสวย มันยังไม่โดนแดดอะครับ สีก็เลยยังสวยอยู่ ต้นเล็กๆเอง โดนไป4ลูกเลย อันนี้เห็นไหมครับ สีเริ่มโดนแดดเลียเริ่ม ไหม้ละ ไม่ work ละ เดี๋ยวคราวหน้า FarmerBoy จะใช้ถุงห่อที่เป็นถุงขุ่นนะครับ แบบทึบๆอะครับ จะได้ ถ้าเป็นแบบนี้กระดาษมัน หลุดออกได้ครับ แล้วมันจะเนี่ยครับ ปกปิดไม่ดีแล้ว ผิวเสียครับ เหมือนคนแหละครับ โดนแดดเลียมากๆก็ ผิวเสีย เป็นฝ้าเป็นกระไป อุ้ย ต้นนี้ได้เรื่องอยู่ครับ ลูกเบ้อเริ่มเลย ถือว่าใหญ่นะครับเนี่ย ผิวก็สวยด้วย อย่างนั้นจัดเลยดีกว่าครับ จะจับยังไง จับกล้องยังไง ลูกมันหล่นก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> พอดีไม่มีมือจับกล้อง FarmerBoy จะตัดตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ กิ่งตรงนี้เลย เพราะว่าเก็บตรงนี้ไว้ก็ มันก็เป็นกิ่งเล็กไม่ได้แข็งแรงอะไรต่อไป ตัดตรงนี้ให้เขาแตกใหม่ นี่ ลูกเบิ่มเลย ต้นเล็กนิดเดียวเองนะครับ นี่ เดี๋ยวค่อยไปแกะถุงดูกันครับ คราวนี้ต้นนี้ก็จะหมดแล้วไม่มีลูกแล้ว ต้นเพิ่งจะ เท่าเอวเองครับ ตัดแต่งไว้ตลอด ต้นอื่นๆเป็นไงบ้าง อันนี้ยังลูกเล็กอยู่ โอ้อันนี้ก็ เดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาครับ ปิดไว้ก่อน ลูกใหญ่พอสมควรแล้วแต่น่าจะยังไม่หวานนะครับ พยายามเก็บลูกที่มันเสียหายก่อน อ่ะ ต้นนี้ ต้นยังเล็กอยู่เลยครับ แต่ว่าลูกเขา ดกครับ โอ้โห เนี่ยกิ่งนี้กิ่งเดียว กิ่งจะหักอยู่แล้วครับ คงต้องเอาไปหมดนะครับ ทิ้งไว้ก็ไม่ work ไปหมดเลยแล้วกัน FarmerBoy จะตัดตรงนี้เลยนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นกิ่งอยู่ข้างล่างครับผม มันปรับFarmerBoy จะให้มันเป็นทรงพุ่มสวยครับ ถอนหญ้าให้เขาก่อน นี่ พวกนี้ยังเล็กอยู่ อันนี้ก็โตพอสมควรแล้ว แต่ว่าเก็บไว้ก่อน กิ่งจะฉีกอยู่แล้วครับ นี่ ได้แล้วครับ วันก่อนนี้ก็เพิ่งมาเก็บไป กิ่งมันฉีกครับ ต้นมันเล็ก กิ่งยังเล็กอยู่ พอลูกเขาโตขึ้นแล้วก็ กิ่งก็ฉีก อันนี้ยังลูกเล็กอยู่ครับ เห็นแวบๆ นี่ วางอยู่พื้นเลย ยังเล็กอยู่ครับ แต่โอ้ เล็กก็คงต้องเอาแล้วครับ มาดูนี่ นี่ เสียหายแล้วครับแบบนี้ ต้องเอาไปกินแล้วครับ แต่ผิวเขาเหลืองสวยแล้วนะครับ แต่น่าจะวางกดทับอยู่กับตรงพื้นนะครับ ก็เลยเสียหายเลย ลูกก็โตแล้ว เดี๋ยว กรรไกรตัดกิ่งก่อน กิ่งนี้ FarmerBoy ก็จะตัดข้างล่างเลยนะครับ ตัดกิ่งใหญ่เลย เพราะว่าเราจะเหลือ นี่ครับ กิ่งนี้กับกิ่งนี้ขึ้นให้เป็นกิ่งใหญ่ กิ่งข้างล่างสุดเราไม่เก็บไว้ครับผม โอ้แข็งเหมือนกันครับ นี่ได้มาแล้ว เห็นไหมครับ สังเกตดูทรงพุ่มของ FarmerBoy แต่งไว้ ข้างล่างจะไม่เหลือ กิ่งย่อยเลย จะเหลือไว้ประมาณ 40-50 เซนครับ ค่อยเก็บเป็นกิ่งหลักไว้ ต้นนี้ก็เอาเรื่องอยู่ ต้นเล็กๆเอง 3 ลูกแล้ว ยังไม่แก่ครับผม คือบางลูกที่ยังไม่แก่แล้วเก็บเนื่องจากว่ามันมีปัญหาแล้วนะครับ ก็เลยต้องเอาออกมากินไม่งั้น เดี๋ยวมันจะเน่าทิ้งเปล่าๆครับ เสียหายเปล่าๆ มาดูต้นนี้กันครับ อ่ะ ให้ดู ขนาดต้นเขา ยังไม่ถึงเอวนะครับเนี่ย ยังไม่เท่าเอวที นี่ ต้นเล็กนิดเดียว เดี๋ยวมาดูลูกของเขากัน อันนี้เป็นหงเป๋าสือนะครับ ที่เก็บมาก่อนหน้านี้เป็นกิมจู นั่นไง โดนแดดครับ ผิวเสียไปแล้ว หงเป๋าสือต้องเล่นงานมันแล้วครับ นี่ กรรไกรมา เดี๋ยวคอยดูอีกลูกว่าเสียหายหรือยัง หงเปาสือของฉัน เดี๋ยวไปผ่าเทียบให้ดูครับว่ากิมจูกับหงเปาสือเป็นไงครับ เดี๋ยวดูลูกนี้โดนแดดหรือยัง อ๋อยังสวยอยู่ ผิวยังสวยอยู่ โอ้โหลูกนี้ยังสวยเลยครับดู โอ้ย เอ้ามีตำหนิอีกแล้วครับ คงต้องเอาแล้วครับ นี่มาลองแล้ว โอ้ เป็นรอยช้ำนิดหนึ่งครับ คงต้องเอาไปกินแล้วแหละ ยังใกล้ๆ เดี๋ยวจะเก็บลูกนี้ไว้ครับ ลูก ต่อไปต้นนี้ก็จะเหลือลูกเดียวละ โทษทีนะครับน้ำมูกไหล ตอนเช้าอากาศเย็น โอ้ยของปอสือลูกนี้ก็อย่างสวยเลยครับ ผิวสวยมากเลยครับ เดี๋ยวไว้รอบหน้า รอบนี้ได้เยอะแล้วครับ นี่กินกันแค่ไม่กี่คนครับ ได้เพียบเลย เดี๋ยววิดีโอนี้คงต้อง พา ลาไปก่อนครับ มาดู กันใหม่โอกาสหน้า มาพบกันใหม่โอกาสหน้า เพราะว่า นี่เก็บมา เยอะแล้วพอกินแล้ว เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็แก่อีกครับ มีข้อสอบถามก็คอมเมนต์ไว้ได้ครับ เดี๋ยววิดีโอหน้า FarmerBoy พาไปผ่าดูว่ากิมจูกับหงเปาสือมันต่างกันยังไงบ้างครับผม สำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม